ทานอาหาร 4 อย่างนี้สมองดีแน่นอนค่ะ สมองเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักมากๆของร่างกายเราเลยนะคะ ทั้งเวลาหลับเวลาตื่นแม้แต่หลับบางทีเรายังฝันเลยใช่ไหมคะ สมองไม่ได้หยุดทำงานเลย เรามาบำรุงสมองด้วยอาหารดีๆ 4 ชนิดนี้กันนะคะ อย่างที่ 1 เลยค่ะ อาหารที่มีส่วนประกอบของโคลีน เพราะโคลีนเนี่ยเป็นส่วนที่ไปทำให้เซลล์ประสาทของสมองทำงานได้ดีนะคะทำให้ความจำเราดีขึ้น ถ้าเราขาดโคลีนจะทำให้เราสมองเสื่อมได้ค่ะ และอาหารเหล่านี้มีอยู่ในปลา ไข่แดง บรอกโคลีและถั่วเปลือกแข็งต่างๆ เช่นอัลมอนด์เมล็ดทานตะวันเป็นต้น 2 ค่ะ สารอาหารที่มีแร่ธาตุแมกนีเซียม แมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบสำคัญของระบบประสาท และกล้ามเนื้อ ถ้าเราขาดแมกนีเซียมจะทำให้เกิดอาการปวดหัว สารเหล่านี้มีอยู่ในผักใบเขียวสีเข้มๆ เช่นคะน้า บรอกโคลีและตำลึงเป็นต้นค่ะ 3 ค่ะ สารอาหารที่มีโคเอนไซม์ Q10 ค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานระดับเซลล์ให้กับร่างกายของเราเลยนะ ซึ่งมีอยู่ในอวัยวะที่ทำงานเยอะๆของสัตว์ต่างๆ เช่นพวกตับหัวใจไตปอดหรือเส้งจี้ ถ้าใครไม่ชอบไปทานผักโขม ถั่วเหลือง หรือถั่วพิชาเลโอ และปลาต่างๆได้ค่ะ และ 4 ค่ะ สารอาหารที่บำรุงสมองก็คือวิตามิน B และสารโฟลิกค่ะ ซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้มีอยู่ในผักผลไม้หลากสีสันค่ะ หามาทานสลับสลับกันไป จะทำให้เราได้วิตามิน B และโฟลิก ซึ่งไปบำรุงสมองของเรานะคะ อาหารเหล่านี้มีดีมากๆสำหรับสมองของเราอย่าลืมหามารับประทานกันนะคะ อย่าปล่อยให้สมองของเราเสื่อมไปก่อนตัวเรานะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ